สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านอยู่กับผม Nutyo ใน Monster Hunter Now ครับผม แล้ววันนี้เป็น EP ที่ 6 แล้วเราก็จะมาลุยกันต่อครับกับ Chapter 10 เจอกับ Lagiana ครับ quest Glacial Gale ครับผม ก็เป็นนกน้ำแข็งที่แพ้ไฟนะครับผม ก็มาลองลุยกันดูว่าจะไหวหรือเปล่า สำหรับชุดผมในตอนนี้นะครับ ก็เป็นม่วงสีแล้ว ก็มี Crit Eye 2 Health Boost Concentration Paralyze Attack Special Boost แล้วก็ Lock On นะครับผม Health Boost นี่ได้จากดาบนะ แต่เดี๋ยวสู้กับ Lagiana เราต้องเปลี่ยนเป็นดาบไฟครับ มันแพ้ไฟ จะไหวไหมเนาะ <laughs> ก็ไปลุยกันเลยละกันครับผม เนี่ยมันแพ้ไฟ แล้วดาบไฟเราจริงๆผมอยากอัพอีกสักขั้นหนึ่งนะ กลัวแรงไม่พอฮะ เฮ้ยโอ้ยแม่งเอ้ย ตายแล้วตายแล้ว จะทันเวลาไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เกือบอีกแล้ว ไม่เหมือนจะล่วงวะเนี่ย ปิดจ็อบให้ได้เร็วนะโจ โอ้ย สวยงามครับผม <laughs> นึกว่าจะไม่ไหวซะแล้ว เหมือนเมื่อกี้เวลาเกือบหมดอยู่เหมือนกันนะ โอ้ มันจะได้เวลาประมาณนาที 20 วิ เหลืออีก 15 วินะ Lagiana สำเร็จ Glacial Gale สำเร็จแล้วนะ Chapter Complete เอาแล้วไง Chapter 11 The Looming Threat นะครับผม เดียบอสนั่นเอง ระหว่างนี้ก็จะต้องฆ่ามอนใหญ่ ฆ่ามอนแล้วก็เก็บของ ตอนนี้ก็ ผมอยากจะตีต่อเหมือนกันนะ แต่ว่า ไม่อยากกดยาเพิ่มเลือดนะ <laughs> เหลืออีก2อ่ะ อุตส่าห์ปาเพนบอลเปาลูมูแล้วก็ บอลจากแมวนะครับ เดี๋ยวรอมันรีเลือดสัก30แล้วเราก็ไปลุยกันต่อละกัน โอเคครับผม มาล่ามอนจากในเพนบอลกัน เริ่มจากเกตกีรอส2ดาวก่อน เปลี่ยนดาบ เปลี่ยนดาบ เอาเป็นดาบน้ำ ชึบ เน้นชนะท่านะ พอดาบเราแรงแล้วเนี่ย2ดาวเราก็ยืนฟันไปแล้ว ไม่ต้องหลบ ฟันแป๊บเดียว มันก็จะเบรกแล้ว นี่ไงเกือบไปแล้วเหมือนกัน แต่ไอ้เกกีล้อเนี่ยผมว่ามันออก action ไวนะ ตัวอื่นๆนี่คือแบบมันยังยืนนิ่งให้เราตีได้ไง ไอ้ตัวนี้แม่งแป๊บๆตัวแดงจะตีเราอย่างเดียวเลยฮะ ไหนดูคูรูยาคู่ คูรูยาคู่ก็แพ้น้ำก็โซโล่ได้เลย ไปเก็บมันนะ แตกหนึ่ง หลบหน่อย ไม่อยากเสียเลือดเยอะ ไม่อยากเสียเลือดเยอะ ผมกลัวไอ้เปาลูมู5ดาวเนี่ยแหละ โดนทีเดียวนี่คือเราต้องกดยาเลยนะ <laughs> อุตส่าห์งกยาเอาไว้นะ เดี๋ยววิธีการอย่างหนึ่งคือสำหรับคนเล่นดาบโล่นะครับ มาตีพวกกิกี้เก็บเกรดไปก่อน เพื่อที่จะเข้าไปใช้ไม้ตาย แล้วเราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะ เราฮันพี่เปาเลยดีไหม พี่เปาก่อนละกัน ดับไฟ โอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ย โอ้ยอย่าเพิ่ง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  อย่าเพิ่งใจเย็นๆพี่เปา จังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่เราตกหลุมรัก ปิดจ็อบ ไม้ตายมาแล้วก็ปิดจ็อบได้นะฮะ พี่เปา พี่เปา เราสู้บ่อย เรารู้สเต็ปมันนะ โอ้โห ไอของที่อยากได้คือ3ดาวเพื่อที่จะมาอัพ <laughs> ถุงมือมันนะ ทำไมเราเหลือ37อ่ะ ตัวสุดท้าย อันนี้แพ้ไฟพอดีเหมือนกัน บาลอด4ดาว เกือบไปแล้วเหมือนกัน หน่อย เอาหน่อย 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 นี่ทำอะไรอ่ะ มันร้องอย่างเดียวเลยเว้ย เอาไม้ตายไปกิน ตายไปซะ 4ตัวยังขาดอีกนะ โอเค ก็เรียบร้อยครับ ประมาณนี้สำหรับสเต็ปในการเล่นดาบโล่นะ อย่างที่เคยบอกไว้ถ้าเริ่มไม่ไหวเนี่ย ให้พยายามฟาร์มอัพอาวุธ นะ อัพอาวุธมาให้มันใกล้เคียงกับเกรดมอนมากที่สุด ตอนนี้ถ้าเราของประมาณ4ดาวก็คือของเกรด4เนี่ยครับ เกรดม่วงเนี่ย มันก็จะพอสู้กับมอน5ดาวได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกัน เดี๋ยว คลิปต่อไปก็คงเป็นการสู้เดียบอสนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ